มาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นสายที่2กันเลยครับสวัสดีครับคุณเนตร
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณเนตรสบายดีนะ
สบายดีครับผม
แถวบ้านฝนตกไหมครับ
ครึ้มๆนะครับไม่ตกนะครับ
วันนี้ไม่ตกใช่ไหม
ครับผม
ก่อนเข้ารายการวันนี้แถวสถานีนี่ตกลงมารอบหนึ่งแต่ตอนนี้น่าจะหยุดแล้ว
อ๋อครับ
นะครับกำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวแบบเต็มตัวไงเดี๋ยวผ่านพายุลูกนี้ไปก็จะเย็นแล้วมั้ง
ครับ <laughs>
<laughs> นะฮะ
ครับผม
คุณเนตรครับเรื่องนี้รุ่นพี่คนหนึ่งเขาฝากมาเล่า
เป็นรุ่นน้องนะครับเป็นรุ่นน้องโทษที
เป็นรุ่นน้องนะครับ
ครับผม
มาพร้อมกับคำถามนี้ผีใช่ไหมต้องมาช่วยกันหาคำตอบแล้วฮะ
ครับผม
ครับเชิญเลยฮะ
ก่อนอื่นนะครับขอเกริ่นที่มาของเรื่องก่อนนะครับเพราะเรื่องนี้มันบังเอิญสุดๆเลย
ครับ
มีน้องอยู่กลุ่มหนึ่งนะฮะเขาเปิดช่องทาง YouTube เนี่ยให้เรา
ครับ ครับ
แล้วก็ให้เราไปถ่ายให้ไปพูดโน่นพูดนี่อธิบายนะฮะชื่อช่องว่า พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนเนาะ
อะไรนะ
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน
เอ้ยชื่อช่องเท่ดี ครับครับ
ใช่ครับ น้องๆเขาเห็นว่าเราชอบเที่ยวชอบอะไรแล้วไปเจอประสบการณ์ก็จะรวบรวมมาเล่า
ครับ
ในช่องของเราฮะน้องๆก็ทำให้
ครับ
อันนี้มันก็ถ่ายเป็น EP ที่4แล้วที่ 4หรือที่5เนี่ยผมไม่แน่ใจ
ครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฮะเรื่อง มันได้รับรู้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
ปกติก็จะเป็นนั่งเล่าเฉยๆแต่ทีนี้ EP เนี้ยน้องๆเขาก็จัดสถานที่ให้ เราไป
ครับ
มันจะเป็นศาลหนึ่งที่อยู่ใต้ต้นไม้
ครับ
คือน้องๆเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกที่มาที่ไปกับเราอะนะแถวย่าน ปริมณฑล
ครับ
พอวันอาทิตย์เนี่ยช่วงประมาณเย็นๆเนี่ยน้องก็เลยพาไป พอไปถึงศาลเนี้ย ก็เห็นมีคนมาไหว้อยู่ประมาณ 5-6 คน
ครับ
ก็จุดธูปไหว้อะไรอย่างเงี้ยเป็นศาลเล็กๆเหมือนศาลเพียงตาเล็กๆฮะอยู่ใต้ต้นไม้น่าจะเป็นต้นฉำฉานะ
ครับ
ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรแต่คิดว่าต้นฉำฉามันใหญ่ๆ ทีนี้พอก็รอให้คนที่เขากราบไหว้เนี่ย ไปก่อน
ครับ
แล้วเราก็ลงไปถ่ายน้องๆก็ทำถ่ายทำอะไรกัน ก็ให้เราไปอธิบายโน่นนี่นั่น เราก็สังเกตอยู่นิดนึงว่ามีสองผัวเมีย เขายืนอยู่
ครับ
เขารอดูเราอะไรเงี้ยเหมือนทั่วไปฮะมันยังเย็นๆอยู่เลย คนอื่นเขากลับหมดแล้วแต่สองคนผัวเมียเนี่ยเขายืนอยู่
ครับ
เราก็ถ่ายไปอะไรไปก็พูดโน่นพูดนี่อะไรเกี่ยวกับ สิ่งที่เราพอมีความรู้บ้างนะฮะ
อืมอืม
แล้วทีนี้มันในสคริปต์ของน้องๆเนี่ยมันมีคำถามถามคำถามหนึ่งว่า
ครับ
พี่เนตรเห็นอะไรในศาล
อืม
เราก็บอกว่าเห็นคนแก่นะ น้องก็เชื่อหรือเปล่าพี่ไม่รู้แต่ว่าเห็นคนแก่ หัวงอกหมดแล้วแล้วก็เป็นคุณตาคนหนึ่ง เหมือนใจดีอ่ะแกยิ้มตลอดเลย
อ่า
ใส่เสื้อหม้อห้อมสีขาว
ครับ
แล้วก็ใส่เหมือนกางเกง ขาก๊วยอะครับ ดูใจดีนั่งยองๆอยู่ข้างศาล
ครับ
ทีนี้เราก็ถ่ายทีนี้สองผัวเมียนั่นน่ะเขาก็แบบทำหน้าแบบตื่นตกใจ
อืม
ก็ยังเป็นเด็กไม่อายุไม่เท่าไหร่ประมาณ30กว่าๆเนี่ยครับ
ครับ
พอเราถ่ายกันจบอะไรกันจบแล้วก็ น้องเขาก็เตรียมไป ตัดต่อให้อะไรอย่างเงี้ยไว้อัพลง
อืม
YouTube เนาะ
ครับ
สองคนผัวเมียเนี่ยเขาเดินมาหาผม
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า พี่เห็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม
ครับ
เราก็บอกเราเห็นจริงๆ พี่อ่ะเป็นคนแรกเลยที่ พี่ต้องฟังเรื่องผมแล้วแหละเพราะว่าผมก็เห็นแบบพี่เลย
อืม อืม
ผมถึงมาไหว้เนี่ยผมไม่เคยขาดเลยผมมาทุกเดือน
ครับ
ผมดีใจมากเลยที่ผมมาเจอคนที่เห็นเหมือนผมเขาพูดอย่างนี้
เออ เออ
ไอเราก็บอกว่าน้องเห็นยังไงไหนน้องลองเล่าให้พี่ฟังสิ
ครับ
อันนี้มันจะเป็นเรื่องของน้องเขาแล้วนะครับคือเขาเล่าให้เราฟังตรงนู้น
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการมุงกันเลยอ่ะคือมุงกันเลยแล้วก็มีหลักฐานอ้างอิงบางอย่างเดี๋ยวผมจะเฉลยตอนท้ายนะครับ
ครับ
คือน้องเนี่ยผมให้นามสมมุติว่าพี่หนึ่งเจ้าหนึ่งแล้วกัน
ครับ
เขาก็ขอไว้นิดหนึ่งว่าไม่ให้ระบุชื่อเขา คือเจ้าหนึ่งเนี่ยจะเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีเลย
อืม
ส่วนเมียเขาเนี่ย ภรรยาเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เชื่อสุดโต่ง
ครับ
แล้วเขาก็ติดตามรายการพี่แจ็คด้วยนะฮะ
ครับ
แต่ว่าเขาจะแยกคนละมุมเลยเพราะว่าสามีเขาไม่เชื่อเรื่องนี้
อืม
โดยสิ้นเชิง
ครับ
ทีนี้มันก็เจอวิกฤตทางด้านการเงินตัวสามีเขาเนี่ยเป็น messenger นะฮะเหมือนส่งเอกสารตามบริษัททั่วไป แล้วมาเจอสถานการณ์โควิดนะครับที่ผ่านมาเมื่อประมาณสักเดือนมีนา
ครับ
พอเดือนมีนาเนี่ยก็เลย ถูกเลิกจ้างพูดง่ายๆพอถูกเลิกจ้างก็ไม่มี
อืม
เงินเนี่ยจะส่งรถส่งอะไรอย่างเงี้ยมอไซค์เกี่ยวกับที่เขาขี่นะ
ครับ
เขาก็เลยปล่อยรถเนี่ยโดนยึดไป พอปล่อยโดนยึดเนี่ยก็ไม่มีอาชีพทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตรง
อืม
หน้าห้องเช่าเขามีบริษัทรปภ.คือเขาเปิดรับสมัครรปภ.ตอนนี้เขาเห็นมานานแล้วแต่ทีนี้ว่าตอนนั้นเขาก็ยังมีอาชีพอยู่
ครับ
ระหว่างที่ไม่มีงานทำเนี่ยแล้วก็มอไซค์ก็ไม่มีเนาะ
อืม
ตามที่น้องเขาเล่า เขาก็เดินไปสมัครรปภ.
ครับ
ทางบริษัทนั้นนะเขาก็ตรวจสอบโน่นนี่นั่นอะไรอันนี้ผมไม่ขออธิบายแล้วกันเนาะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าได้เข้าไปทำ เขาก็ถามว่าอยากทำกะกลางคืนหรือกะกลางวันหรือว่าจะทำทั้ง สลับกันอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
น้องเขาก็บอกว่า กะไหนก็ได้พี่แต่ขอไม่ไกลบ้านนะเพราะว่าผมไม่มียานพาหนะผมจะต้องนั่งรถเมล์ไป เขาก็บอกโอเค ท่านี้เขาก็เลยถามน้องคนหนึ่ง น้องคนที่ชื่อหนึ่งเนี่ย
อืม
ว่ากลัวผีไหม
อืม
เป็นคำถามเนี่ยนะ
ครับ
น้องก็บอกผมไม่กลัว ผมจะให้ผมเข้ากะกลางคืนใช่ไหมถ้าเข้ากะกลางคืนผมก็ยินดีนะ
อา ครับ
เพราะว่าผมไม่กลัวผมก็กลางคืนมันก็ดีไปอย่างหนึ่งมันไม่ร้อนเขาพูดอย่างนี้
อืมอืม
พี่คนที่เป็นรับสมัครงานคนนั้นอ่ะเขาก็เลยโอเคงั้น พี่จะให้ไปเฝ้าบ้านละกัน
ครับ
เป็นบ้านสองชั้นเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ
อืม
แต่ก็เป็นแบบคล้ายๆว่าก็มีบ้านติดกันหลายหลังแต่บ้านเนี้ยไม่มีคนอยู่เขาพูดอย่างนั้น
ครับ ครับ
เจ้าของเขาอยู่ประเทศนอก แล้วเขาก็ให้ไปดูแลบ้านให้ไปเฝ้าตอนกลางคืนเฉพาะตอนกลางคืน
ครับ
ก็เป็นอันว่าตกลงกัน น้องคนนี้ก็ ให้พี่คนที่ รับสมัครงานพาไปส่งที่บ้านหลังนี้
ครับ
ก็ขับรถพากันไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ไม่ไกลจากที่น้องเขาพักมาก
อืม
เขาบอกว่านั่งรถเมล์สายเดียวก็ถึงเลยก็
ครับ
สบายใจและได้งานและอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอไปถึงเนี่ยพี่คนที่ไปส่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเลยให้กุญแจมาดอกเดียว
ครับ
บอกว่าไขเข้าไปเลยแล้วก็ไปอยู่มันจะมีป้อมยาม อยู่ในบ้านนะครับ
อืม
แล้วก็อยู่นอกบ้านอันหนึ่งอยู่ในบ้านอีกอันหนึ่ง
ครับ
มันก็แปลกๆเนาะมีทั้งสองป้อมเลย
อืมอืม
ก็กลางคืนเขาก็บอกว่าให้เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วก็ เดินตรวจตาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ตามภาษาของ พี่รปภ.เขานะครับ
อืม
ก็น้องคนนี้เขาก็ มาทำงานเป็นคืนแรก
ครับ
ก็ไขประตูเข้าไปก็ไปอยู่ในป้อมแล้วก็มีพัดลมไฟก็ยังใช้ได้นะครับมีอะไร
ครับ
หลายๆอย่างแล้วก็เปิดไฟหน้าบ้านไว้ดวงเดียว
ครับ
กับไฟที่ป้อมยาม น้องอ่ะเขาทำงาน กลางวันมาทั้งชีวิตเนาะ
อืม
ทีนี้ก็เปลี่ยนมาทำงานกลางคืน พอประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย ก็รู้สึกว่าตัวเองง่ว
ครับ
งก็เผลอหลับ ตามปกตินะครับเขาเคยนอนเวลานั้นเขาก็หลับ เพราะร่างกายยังปรับสภาพไม่ได้เนาะกับการทำงานกลางคืน
ครับ อืม
หลับ ก็รู้สึกว่า เหมือนมีใครเนี่ยมาเดินอยู่ในบ้าน
ครับ
แต่เขาก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นเสียงหนูเสียงอะไรทั่วไป แต่เสียงเนี่ยมันเหมือนมีคนมาเดินอยู่ที่ชั้นสอง
อา
เพราะกลางคืนเนี่ยป้อมยามกับตรงหน้าบ้านเนี่ยมันไม่ไกลกันมาก
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจก็รู้สึกว่า เดินตรวจเดินอะไรก็ไม่มีอะไรแต่ว่าในบ้านเนี่ยมันเข้าไม่ได้ เขาก็ได้แต่เอาไฟฉายเนี่ยส่องเข้าไปเฉยๆครับ
อืม
ก็รู้สึกตังหงิดใจแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่า มันเงียบเนาะมันก็ได้ยินเสียงไปทั่ว
ครับ
พอมาเข้าคืนที่สองเนี่ยพี่แจ๊ค
อา
เขาก็เวลาเดิมเลยเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยก็ไม่ไหวก็ง่วง ก็หลับ
ครับ
พอขณะที่หลับเนี่ยมันมีผู้ชายท่านหนึ่ง แต่งตัวเป็นรปภ.เหมือนกัน
อืม
มาสะกิดที่ไหล่
ฮะ
บอกว่าน้องน้อง และไอ้น้องคนที่ชื่อหนึ่งเนี่ยมันก็สะดุ้งตื่น
ครับ
แล้วมันก็ตกใจนิดหนึ่ง คือแบบ แบบ มีรปภ.อะไรที่ไหนมาเข้ามาได้ไงอะไรยังไง
ครับ
รปภ.เท่านั้นน่ะที่มาสะกิดเขาก็บอกว่า เฮ้ยมึงจะมานอนหลับอย่างนี้ไม่ได้นะมึงมาเฝ้าบ้านคุณนายเขาอะ
อืม อืม
มึงต้องไม่หลับนะถ้ามึงหลับอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณนายเขามาด่ามึงนะ
ครับ
พูดอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้เจ้าหนึ่งนี่ก็ตกใจนึกว่าทางรปภ.น่ะเขาทางบริษัทเขาส่งยามมาตรวจอีกคนนึง
อืมอืม
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็รู้สึกครับครับครับเดี๋ยวผมจะไม่หลับนะครับผมขอโทษด้วยครับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จำไว้นะทีหลังอย่าหลับ แล้วผู้ชายคนที่มาสะกิดเนี่ยก็เดินเข้าไปทางหลังบ้าน
อืม
เจ้าหนึ่งนี่ก็บอกดีใจแล้วมีเพื่อน ก็เจ้าหนึ่งก็กระปี้กระเป๋าลุกขึ้นมาแล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินเข้าไปทางหลังบ้าน
ครับ
เจ้าหนึ่งเนี่ยมันก็รอให้ผู้ชายคนนี้ออกมา ผู้ชายก็ไม่ออกมาพี่แจ็ค
อืมอืม
ทีนี้พอไม่ออกมาเนี่ยเจ้าหนึ่งมันก็เอ๊ะหรือว่าบ้านนี้มันมีประตูหลัง
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่มาก็ยังไม่ได้เดินสำรวจอะไรทั่วถึงเนาะก็เดินชั่ว แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันก็เดินไปที่หลังบ้านอ่ะเพื่อจะไปดูพี่ยามคนเนี้ย
ครับ
ว่าหายไปไหนอะไรยังไง พอเดินไปเนี่ยก็ปรากฏว่าไปส่องไปอะไรทั่วแล้ว
อืม
ปรากฏว่าไม่มีพี่แจ็ค
ครับ
ไม่มีพี่ยามคนนั้น มันก็มานั่งแปลกใจว่าเอ้ย พี่เขาเดินไปทางไหนวะแล้วมันก็แบบเหมือนแบบเพิ่งตื่นนอนเนาะก็งัวเงียงัวเงีย มันก็คิดแต่ว่ามันก็ไม่ได้อะไรมาก ตามภาษาคนไม่กลัวผีอ่ะ
อืม
มันก็ไม่คิดอะไรมาก ทีนี้พอกลับมาบ้านเนี่ยมันก็เลยมาปรึกษาเมีย เมียก็บอกว่า ผีหรือเปล่าพี่เพราะว่าด้วยความเชื่อเนาะ
ครับ เออ
<laughs>
เออเออเออ
ทางฝ่ายเมียก็ต้องบอกอย่างนั้นอยู่แล้ว
ครับ
พี่อะของพระนะเวลาไปน่ะ เพราะว่าบางทีเขาก็ช่วยได้
ครับ
เจ้าหนึ่งก็บอกว่าโอ๊ยไม่คล้องหรอกไม่คล้องมาทั้งชีวิตจะมาคล้องตอนนี้ไม่กลัวไม่กลัวพูดประมาณนี้ครับ
ครับ
พอคืนต่อไปเนี่ยก็ไปเข้าเวรเหมือนเดิม
อืม
ก็เหมือนเดิมอีกครับเจ้าหนึ่งก็ พอตีหนึ่งเที่ยงคืนเนี่ยก็พยายามจะไม่หลับจนมันไม่ไหว
ครับ
ไม่ไหวก็หลับไป พอหลับไปเนี่ย มันมีผู้หญิงคนหนึ่งพี่แจ็ค
อืม
ใส่ชุดคลุมท้อง
ครับ
มาสะกิด
เออ
เจ้าหนึ่ง แล้วก็บอกเจ้าหนึ่งว่า พี่พี่ พี่หิวน้ำหรือเปล่า
ครับ
พี่กินอะไรหรือยัง
อืม
ไอ้เจ้าหนึ่งก็ตกใจแบบเอ้ยผู้หญิงที่ไหนเข้ามา
เออ ครับ
มันก็เลยถามว่าเอ้าน้องเข้ามาได้ไงในนี้พี่ล็อกประตูหน้าบ้านแล้วนะพี่น้องเข้ามาได้ไง
เออเออ ครับ
น้องผู้หญิงคนเนี้ยเอ้าหนูจะไม่เข้ามาจะไม่ได้เข้ามาได้ไงหนูอยู่ในบ้านนี้
เออเออ
เป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดคลุมท้องนะครับ
ครับครับ
คือก็ท้องค่อนข้างใหญ่แล้วที่เท่าที่เจ้าหนึ่งบอก
อา
ทีนี้เจ้าหนึ่งมันก็เลยพูดว่าเอ้าน้องอยู่บ้านนี้เหรอทำไมพี่ไม่รู้แล้วทำไมเขาแจ้งมาว่าบ้านนี้ไม่มีคนอยู่
ครับ
ไม่มีได้ไงหนูอยู่นี่มา6 ปีแล้ว
อืม
เขาพูดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าถ้าพี่หิวน้ำอ่ะพี่เข้าไปกินในบ้านได้นะ
ครับ
แล้วห้องน้ำมันอยู่ด้านหลังอ่ะพี่เข้าได้เลยพูดอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้เจ้าหนึ่งก็สงสัยแปลกใจ แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็ยิ้มให้แล้วเขาก็เดินเข้าไปในบ้านพี่แจ๊ค
ครับ
เหมือนเหตุการณ์ปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
มันก็เก็บความสงสัยแล้วทีนี้คืนนั้นมันก็ไม่นอนแล้ว
ครับ
เอ๊ะผู้หญิงคนนี้อยู่ในบ้านแล้วตั้งแต่มานี่ยังไม่เคยเห็นไฟเปิดเลย เพราะเท่าที่คิดว่าทำไมไฟไม่เปิดน่ะปรากฏว่าไฟชั้นสองมันเปิด
เดี๋ยวนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวนั้นเลยครับ
โอ๊ยเออ
พอเปิดปุ๊บเนี่ยแล้วก็มีผู้หญิงคนนั้นน่ะยื่นหน้าออกมาตรงกระจกฮะ
ครับ ครับ
ตรงประตูอ่ะ ไอ้เจ้าหนึ่งมันก็มองขึ้นไปมันก็บอกอ๋อมีคนอยู่จริงๆเอ๊ะแต่ทำไมเขาบอกว่าไม่มีคนอยู่
อืม ครับ
ก็พูดอย่างเงี้ยครับ พอผ่านวันนั้นมาก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรในคืนนั้นนะครับ ก็กลับบ้านก็เก็บความสงสัยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทีนี้เรื่องมันมาเกิดอีกคืนหนึ่งต่อมา
อืม
เจ้าหนึ่งเนี่ยก็มาเข้าเวรเหมือนเดิม
ครับ
พอเข้าเวรไปอะไรไปทีนี้จะพยายามไม่นอนแล้ว
อืม
จะดูซิว่าผู้หญิงคนนั้นอยู่บ้านนี้จริงๆไหม
ครับ
แล้วเขากินอะไรเขาไปซื้ออะไรทำไมมาทีไรก็เห็นประตูล็อกตลอด แล้วมันล็อกข้างนอกมันไม่ได้ล็อกข้างในนะครับ
อืมอืม
เจ้าหนึ่งนี่ก็สงสัยพยายามจะไม่หลับไม่นอนแต่ สักพักหนึ่งอะตีสองตีสามมันก็หลับไปอีก
ครับ
พอหลับไปเนี่ย คราวนี้เป็นผู้หญิงแก่ครับ
อ้อโอ้โฮมาอีกหนึ่งเหรอ
มาอีกหนึ่งครับ
อุ๊ย ครับ
เป็นผู้หญิงคนแก่นะมาสะกิด
อา
แต่ครั้งเนี้ยพูดจาไม่ดี
ครับ
พูดจาว่า มึงเป็นยามเนี่ยมึงจะมานอนหลับอย่างนี้ไม่ได้
อืม อืมอืม
จ้างมาไม่ได้จ้างให้มาหลับให้จ้างให้มาเฝ้ายามพูดอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
แล้วมึงเห็นลูกกูไหมลูกกูมาหรือยัง เจ้าหนึ่งมันก็ตื่นมาก็งัวเงียงัวเงียมันก็รีบลุกลุกลุกเอ้าแล้วป้าเป็นใคร
ครับ
ป้าก็บอกก็กูอยู่บ้านนี้
อา
กูเป็นเจ้าของบ้านนี้
คุณนายไงคุณนายไง
ใช่เป็นคุณนายอยู่บ้านนี้
เออ เออๆ
แล้วเป็นยามยังไงมาหลับงี้ยังไงก็ด่าใหญ่เลยเจ้าหนึ่งก็บอกขอโทษครับขอโทษครับ
ครับ ครับ
ผมขอโทษทีหลังผมจะไม่หลับแล้วผมจะไม่หลับแล้วอะไรอย่างนี้
เออ เออ
แล้วเห็นลูกชายฉันมาหรือยังเขาพูดอย่างนี้
ครับ
เขาบอกเขาไม่เห็นใครมานะเพราะว่าประตูล็อก แล้วคุณนายก็บอกว่าไม่เห็นได้ไงลูกชายฉันมาตอนกลางคืนทุกคืน
อืม อุ๊ย
พูดอย่างนี้ครับ
ครับ
ทีนี้ไอ้เจ้าหนึ่งมันก็แปลกใจแล้วมันบอกว่าจะเข้ามาได้ไงในเมื่อกุญแจก็อยู่กับเราประตูก็ล็อก
ครับ
คุณนายนี่ก็ยืนเท้าเอวกับมัน
อืม
แล้วคุณนายก็พูดว่า มึงไม่เห็นแน่นะ
ครับ
ถ้ามึงเห็นแล้วมึงต้องไปตามกูนะ
อา
บอกกูอยู่ในบ้านนี้พูดอย่างนี้ครับ
ฮะ
เจ้าหนึ่งก็บอกเอ๊ะผู้หญิงเมื่อวานนี้ก็อยู่นี่ คนแก่ก็อยู่นี่ทำไมเขาบอกกับเราว่าไม่มีคนอยู่บ้านนี้ ทีนี้มันไม่นอนเลยเพราะว่ามันกลัวคุณนายมาว่าอีก พอไม่นอน สักพักอะครับพี่แจ็ค
ครับ
ได้ยินเหมือนเสียงเก้าอี้ล้มบนชั้นสอง
อืม อืม
ล้ม แล้วก็ได้เหมือนแบบเหมือนอะไรมันล้มดังมากอะฮะ
ครับ
เหมือนไม่ใช่เก้าอี้ตัวเดียวเหมือนแบบระเนระนาดแล้วมีเหมือนได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
อา
มันก็สงสัยว่าเอ๊ะ ดึกขนาดนี้จะมาทะเลาะกันเรื่องอะไรจะมาทำอะไรกันอะไรเงี้ยมันก็ตัดสินใจเลยครับ
ครับ
ขอเข้าไปดูในบ้านหน่อยเถอะเพราะว่ามัน
อืม
มาอยู่ตั้งหลายวันแล้วมันไม่เคยเข้าไปเลย
ครับ
มันก็เข้าไปทีนี้มันก็
อา
ธรรมดาของคนนะเนาะไม่เคยเข้าบ้านหลังนี้ก็ไม่รู้ว่าปุ่มไฟหรืออะไรมีเปิดตรงไหนอะไรยังไง
ครับ
ก็เปิดประตูเข้าไปก็มองเอาไฟฉายฮะส่อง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 แต่ได้ยินอ่ะเหมือนเสียงอยู่ข้างบน มันก็ขึ้นไปตรงบันไดพี่แจ็ค
อืมอืม
ขึ้นตรงบันไดก็ยังได้ยินเสียงนะเหมือนผู้หญิงสองคนเนี่ยทะเลาะกัน
ครับ
อีกคนนึงเป็นเสียงเด็กอีกคนนึงเป็นเสียงผู้ใหญ่
อา
เหมือนด่ากันเหมือนว่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับแจ็ค
ครับ ครับ
ทีเนี้ย มันก็ขึ้นไปจนสุดแล้วมันก็ ไปเปิดห้องด้านซ้ายมือเพราะเสียงมันมาจากห้องด้านซ้ายมือ
อา ฮะ
พอเปิดปุ๊บพี่แจ็ค
ฮะ
มันบอกว่ามันแทบช็อก
ทำไมอะ
มันเห็นผู้หญิงคนที่ท้องอะครับ
อา ครับ
ผูกคอตายอยู่ในบ้านหลังนั้น
อุ๊ย
มันก็ถอยหลังแล้วมันบอก
ฮะ
เฮ้ย ผีใช่ไหมมันก็พูดตะโกนออกมาอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
แล้ว ป้าคนนั้นอ่ะเขาก็ยืนดูอยู่
ฮะ
แล้วเขาก็พูดว่า ให้มันตายได้สักก็ดี
อุ๊ย
กูก็ไม่อยากให้มันอยู่อยู่แล้วพูดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทีนี้ มันก็ถอยหลังถอยหลังถอยหลังสักพัก เอียป้าคนนั้นอ่ะก็ล้มหัวฟาดลงมาครับตรงบันได
อ๋อ ครับ
อยู่ดีๆก็ล้มอย่างเงี้ยมันเป็นภาพแบบ มันกลัวมากเลยครับเจ้าหนึ่ง
อืม
มันบอกว่ามันกลัวสุดขีดเลยแล้วมันก็วิ่งลงบันไดลงมา
ครับ
ล้มลุกคลุกคลานลงมานะมันเห็นภาพนั้น
ครับ
พอวิ่งออกมาเนี่ย พอเปิดประตูออกมาไปเจอพี่ยามอีก
อา
ไปเจอพี่ยามคนนั้นนะฮะที่มาสะกิดวันแรกอะ
อ๋ออ๋อครับครับ
แล้วพี่ยามก็บอกว่า มึงอะ อยู่นี่ก่อนมึงจะวิ่งไปไหนมึงเป็นยามนะอะไรเงี้ย
เออ ครับ
ไอ้เจ้าหนึ่งนี่ก็ไม่สนใจแล้วครับก็รีบไขกุญแจแล้วก็รีบออกมาจากบ้านหลังนั้น
ครับ
ด้วยความกลัวครับพี่มันก็บอกวิ่ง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 ออกมาตรงถนนใหญ่อะฮะผ่านบ้านผ่านอะไรมา
ครับ
แล้วทีเนี้ยมันเหมือนมันมาหมดแรง
อา
มันบอกว่ามันหมดแรงตรงใต้ต้นไม้ แล้วทีเนี้ยมันบอกว่ามีคนแก่คนหนึ่ง
อา
ใส่ชุดหม้อห้อม แล้วก็ใส่สโลง
เฮ้ย
แล้วก็ผมขาวทั้งหัว
ครับ
มาเรียกมัน บอกไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเข้ามานี่เข้ามานี่
ครับ
ไม่ต้องกลัวไอ้รันจวนมัน
รัดโอ้โฮบอกชื่อ
เดี๋ยวกูจัดการเอง
อุ๊ยน่ากลัวจังเลยอะเออครับ
พูดอย่างเงี้ยครับ ทีเนี้ย ในที่เขาวิ่งมานะฮะแล้วก็มาเจอตาคนเนี้ยตาคนนี้ก็เลยเข้าไปซุกอยู่ใต้ต้นไม้
ครับ อา
ก็ได้ยินเสียงตาคนนี้พูดว่า มึงกลับไปในที่ของมึงเลยรันจวนมึงไม่ต้องมา
ครับ
คนก่อนเนี่ยมึงก็ทำให้เขาตายอ่ะมึงจะต้องตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
ครับ
คือพูดอย่างนี้เลยนะเสียงดังเป็นเสียงกังวานมากเลยเจ้าหนึ่งพูดอ่ะ
อืม
เจ้าหนึ่งมันก็สั่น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 แล้วก็กลัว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  จนมันอ่ะ เหมือนสลบไปพี่แจ็ค
ครับ
พอสลบไปเนี่ย ตื่นเช้ามาเนี่ยก็คนมามุงกันเต็มเลยแล้วก็มาปลุกมันแล้วก็โทรเรียกรถกู้ภัย
ครับ
อะไรต่ออะไรครับ
ครับ
คิดว่ามีคนตาย ตรงนั้นอ่ะมันเป็นศาล
ครับ
ที่ผมไปถ่ายทำเนี่ย
ที่เดียวกันใต้ต้นไม้ต้นนั้นแล้วเห็นเป็นคนเดียวกันด้วยนะ
ที่เดียวกันเลย ใช่
เฮ้ย
แล้วท่านี้มันระหว่างที่มุงเนี่ย ก็มีป้าคนหนึ่งเขาก็มามุงดูด้วยเพราะว่า
ครับ
เขาก็บ้านอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะครับ
เออ
เขาก็คิดว่าเป็นใครใส่ชุดรปภ.แล้วก็มานอนอยู่ตรงศาลเอาหัวพาดศาลอยู่ เขาก็คิดว่าตายแต่ทีนี้ว่าก็ไม่มีบาดแผลอะไรมีแต่แบบ ขี้ดินขี้โคลนนะฮะ
ครับ
เต็มตัวเลย
อืม
ทีนี้ป้าคนนี้ก็เลยมาพูดว่าเอ๊ะยามเฝ้าบ้านอีลันจวนเปล่า
อืม
ใช่ไหมเขาก็เลยมาถามอย่างนี้
อืม
ไอ้ เจ้าหนึ่งเนี่ยก็พอมีสติบอกใช่ครับใช่ครับผมไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านเขาชื่ออะไรแต่ผม
อืม
มาเฝ้าอยู่ที่บ้านนี้ครับ
ครับ
ถ้าบ้านเนี้ย ยามคนก่อนก็ตายไปคนแล้ว
โอ้โห ครับ
ช็อกตายอยู่ในบ้านนั้นน่ะ
อ่าอ่า
อีลันจวนเนี่ยมันร้าย
ฮะ
เขาพูดอย่างเงี้ยนะ อีลันจวนเนี่ยมันร้ายมันมีลูกสะใภ้อ่ะลูกสะใภ้มันท้องอ่ะ
ครับ
มันก็กดดันมันก็ด่าเช้าด่าเย็นจนลูกสะใภ้มันอ่ะ ผูกคอตายทั้งที่ยังท้อง
อืม
แล้วลูกชายมันอ่ะรู้ว่าแม่ตัวเองเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยหนีออกจากบ้าน
ครับ
สุดท้ายแล้วตัวมันก็ตรอมใจตาย อยู่ในบ้านหลังนั้น
โอ้โห
แล้วไม่ว่าใครจะมาเฝ้ายามหรือใครจะมาทำอะไรเกี่ยวกับบ้านหลังเนี้ย
ครับ
โดนผีหลอกกันหมดเลย
อืม
แล้วบ้านหลังเนี้ยมันถัดไปจากไอ้ที่ผมไปถ่ายทำอยู่ไม่ไกลพี่แจ็ค
อ๋อเหรอคือบ้านเนี่ยยังอยู่
ยังอยู่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ครับ
อ๋อ โอ้โห
แล้วน้องคนนี้มันก็พาผมไปที่บ้านหลังนั้นด้วย
ครับครับ
แล้วผมก็บอกบ้านยังสวยยังใหม่อยู่เลยอะไร
อ๋อ อ๋อ
มันก็มีหลักฐานมีชุดรปภ.มันถ่ายรูปในโทรศัพท์มาให้ผมดูหมดเลย
ฮะ
แล้วหลังจากนี้เราก็ถามว่าเอาแล้วลูกชายเขาไปไหนคนนั้นน่ะ
ครับ
ลูกชายเขาไปอยู่ต่างประเทศ
ฮะ
เพราะว่าเขาอยู่บ้านนี้ไม่ไหว
ครับ
เพราะว่าทางแฟนเขาที่ท้องอยู่ก็มาหลอกมั่งมา
อืม
เรียกมั่งแล้วก็ทางแม่เขาก็มาด่ามาบ่นว่ากลับบ้านดึกทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เนี่ยครับมันเป็นเหตุผลนะที่ไอ้น้องคนนี้มันมาไหว้ที่ศาลนี้ทุกเดือน
โอ้โหใครนะจ้างคุณหนึ่งเนี่ยไปเฝ้าบ้านหลังนี้โอ้โหเฮ้ยแสดงว่าคนที่ คนที่จ้างไปเฝ้าอ่ะเขารู้อยู่แล้วนะว่าบ้านหลังเนี้ยมันโอ้โห
ใช่
เออ โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
เขาถึงถามไงว่ากลัวผีไหม
ฮะ แล้วเป็นรปภ.กับผีเนี่ยมันเป็นผมพูดอย่างนี้ได้เลยนะเป็นของคู่กันเลยนะยิ่งไปเจอในสถานการณ์แบบเนี้ยบ้านแบบเนี้ยที่มันมีประวัติเท่ากับว่าบ้านหลังเนี้ย3
ใช่
ศพถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
คนแรกคือลูกสะใภ้ผูกคอตาย
ครับ
คนที่สองคือคุณนายคนที่สามคือรปภ.อีกคนหนึ่งที่ไปรับจ้างเฝ้าบ้านหลังเนี้ยแล้วก็เหมือนกับหัวใจวายตาย
ครับ
โอ้โห คุณหนึ่งแบบ สวยว่ะ
ใช่เพราะว่า
เจอแบบติดกันเลยอ่ะ
น้องเขาเล่าให้ผมฟังนี่แบบโอ้โห
เออ
ผมแบบ โอ้น้องเจอขนาดนี้เลยเหรอแล้วตอนนี้เขาก็มีหลักฐานโน่นนี่นั่นให้ผมดูหมดเลย
ครับ เออเออ ฮะ
แล้วเขาก็ไม่จำผมไม่ได้หรอกครับว่าผมเป็นใครผมบอกโอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่าในรายการ
อืม
The Ghost นะ
ครับ
คอยรอฟัง
ครับ
ทางแฟนเขาอ่ะแฟนเขารู้
อ่า
ว่าเราเป็นใคร
ครับ
เขาเคยดูเคยฟังเราอยู่แต่ทีเนี้ยทางตัวเจ้าหนึ่งเนี่ยเขาไม่รู้จัก
อ่า ฮะฮะ
ว่าเขาไม่ค่อยได้ฟังเรื่องพวกนี้แต่เขากลัวไปเลยตั้งแต่วันนั้นแล้วเขาก็มาไหว้ทุกเดือนมาขอบคุณ
จากที่ไม่กลัวไม่เชื่อไม่สนใจตอนนี้คือความคิดเปลี่ยนเลยเพราะโอ้โหเจอเป็น combo set เลยนะ
ใช่
เออ แล้วบ้านหลังเนี้ยล่าสุดที่คุณเนตรไปเห็นนะครับ
ครับ
มีรปภ.คนอื่นเฝ้าไหมฮะ
เท่าที่น้องบอกนะว่าไม่มีแล้วตอนนี้ก็ป่าขึ้นค่อนข้างจะรกรกนะดู
เออ โอ้โห
แต่ว่าสภาพบ้านยังใหม่อยู่ยังโอเคอยู่
เออ ผมว่าเจ้าของบ้านที่อยู่ต่างประเทศอ่ะเขาทำใจแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือตั้งใจจะปล่อยบ้านหลังนี้ให้มันร้างแล้วล่ะ ด้วย
ครับ
อาจจะเรื่องของ ผมเรียกว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในบ้านนะครับคือเจ้าของบ้านอาจจะทำใจยากนิดนึงนะไอ้เรื่องผีเรื่องสางก็ส่วนหนึ่งแต่เมียตัวเองผูกคอตายคุณแม่ ก็ตรอมใจ ถูกไหมฮะ
ครับครับ
มีหนำซ้ำรปภ.คนอื่นคนนอกมาเสียชีวิตในบ้านอีก ผมว่าเขาต้องทำใจแล้วบางส่วนน่ะเฮ้ยเหมือนจังหวะมันพาคุณเนตรให้ไปอยู่ตรงนั้นเลยนะ
ครับ ใช่ ใช่ผมต้องบอกว่าแบบโอ้โหผมแบบบังเอิญได้เรื่องนี้แล้ว
ครับ
คือเรื่องที่ถ่ายทำอะไรพวกนี้กลายเป็นเรื่องรองไปเลยอ่ะคือเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ไปเลย
ครับ โหน่ากลัว เรื่องนี้น่ากลัวจริงฮะฟังแล้วแบบถ้าเราไปอยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย โห มันอาจจะไม่มีสติสตังมานั่งพูดคุยกันแบบนี้ก็ได้นะฮะ
ใช่ครับ
นะครับได้ครับคุณเนตรนั่นคือเรื่องของผีใช่ไหมตอบตรงนี้เลยว่าใช่ครับ
ครับผม
<laughs> ใช่เถอะครับใช่เถอะครับเออนะคุณเนตรเมื่อกี้ช่องที่พูดถึงนี่ชื่อช่องว่าอะไรนะอีกทีเนี่ย
ใช่ครับผม <laughs> ช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนครับพี่
เออนะครับแล้วก็คุณเนตรเนี่ยเหมือนเป็นพิธีกรอยู่ในช่องเหรอ
ก็น้องๆเขาก็ให้ตอบคำถามโน่นนี่นั่นคือแบบ
อ่าอ่า ฮะ
เราเคยพาน้องๆกลุ่มนี้ไปช่วยอะไรบางอย่างคือไม่ขออธิบายเนาะ
ครับ ครับครับ
เกี่ยวกับการโดนอะไรสักอย่างนี่แหละเกี่ยวกับ
อืม
เรื่องลี้ลับแล้วตอนนี้เขาหายดีหายอะไรเขาก็
อืม
เรียนรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ทีนี้เขาก็เลยพี่เนตรควรจะมีนะเพื่อเป็นวิทยาทานสอน
ครับ อ่า
ช่วยคนโน้นคนนี้
ฮะแล้วรายการมีวันไหนบ้างอ่ะ
เราก็บอก อ๋อไม่ครับแล้วแต่เลยแล้วแต่น้องๆเขาว่างสะดวกเมื่อไหร่เขาก็อัพลง
อืม อ๋อโอเค
ทีนี้เราก็ไม่ได้อะไรแล้วแต่น้องเขาจะจัดสถานที่ตั้งคำถามมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ ฮะ อ่าโอเคเพราะฉะนั้นนะคุณผู้ฟังท่านไหนที่อยากจะเข้าไปดูก็เข้าไปดูได้เลยพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน
ครับผม ครับผมพี่แจ็ค
ชื่อเท่มากชื่อเท่มากเออ
<laughs> ขออนุญาตโปรโมทนิดนึงครับขอโทษด้วย
ได้ฮะ ขอให้ช่องคนติดตามเยอะๆเลยนะคุณเนตรนะ
ครับ
เอ
ครับขอให้ The Ghost เนี่ยอยู่คู่คนไทยไปอีกนานแสนนานเลยครับชอบ
อ เช่นกัน
The Ghost มากๆครับ
เช่นกันคุณเนตรขอบพระคุณมากๆที่คืนนี้มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะน่ากลัวมากเรื่องนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่แจ๊ค
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ